สวัสดีครับพี่น้องนะครับอ่า ขอแนะนำตัวอนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับผมสมศักดิ์อาเดชนะครับ อ่าสบตนะครับตอนนี้พิกัด อยู่ที่บ้านโนนม่วงนะครับอ่าตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมินะครับ อ่ามื้อนี้มีกิจกรรมนะครับมื้อนี้นะครับ อ่ามีการอ่าที่จริงผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า เขานี่สิล่อนวดนะครับพี่น้องพี่น้องครับเป็นอ่าปลายฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่ทำนานะครับพี่น้อง
ครับ
ทุกมื้อนี้นะครับเพราะว่าบ่มีลักษณะจังซี่ที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง เกษตรกร อ่าผู้เฮ็ดนานะครับเพราะว่าส่วนมากสิใส่รถเกี่ยวม้วนเดียวจบนะเอาบ้านผมนี่ไร่ละหกร้อยนะครับหกร้อยเงินนี่ล่ะคือผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านั้นว่ามันได้อรรถรสเพราะหยังเพราะว่าหนึ่งมันสิได้ความรู้สึกจริงๆนะครับของพ่อแม่ที่พาเฮาทำมา
ครับ
อ่าส่วนมากสิบ่มีแบบนี้นะครับเราก็สิบ่เคยเห็นแบบนี้ อ่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องนะ อ่าที่ได้เห็นแบบนี้นะครับเห็นตีข้าวแบบโบราณนะครับพี่น้อง
ครับผม
ภูมิปัญญาล้วนๆพี่น้องครับ นะครับสองมือของพ่อของแม่นะครับบรรพบุรุษของเฮาปู่ย่าตายายพาเฮาเฮ็ดมานะครับ ไอ้ว่า มันรวยบ่เฮ็ดนานี่นะครับซุมื้อนี้มันก็ตอบลำบากนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮาไปขายเขา เฮาบ่ได้กำหนดราคาเอง มีแต่พ่อค้าคนกลางกำหนดราคาให้เฮาพี่น้องเฮายากเข็ญคักนะ
ครับ
ไปขายนี่ต้องบอกถามเขาว่า เสียให้ผมจักบาท นะ อ่าส่วนเขาให้ซ้ำนี่ซ้ำนี่เฮาก็ไปนี่เขาบ่ได้มากมายเนาะเป็นสตางค์เขายังคุยกับเฮาได้นะครับ นั่นแหละคันมีเขาแดงเขาหยังนี่มันลำบากไปอีกโดนพี่น้องเอ้ยลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ ให้เห็นในเจตนารมณ์ของอ่า พ่อของแม่ที่ เฮาเฮ็ดมานะครับเฮามีความสุข อ่าเฮามีความสำเร็จลุล่วง เฮาได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับบางครั้งกับพ่อกับแม่เฮาเคยสร้างมานะครับ อ่านี่แหละให้เฮานึกถึง สิ่งนี้ นะครับ
สืบทอด
เอ่อสืบทอดมานะครับพี่น้อง
ในการนวดข้าวตีข้าวสมัยก่อนเนาะ
แมนแมน
ว่า
อ่า
คนรุ่นใหม่สิได้รู้ว่ามันตีแบบใดเฮ็ดแบบใด
ครับแมนแมน พ่อแม่ลำบากส่ำไหน
ครับ
ยากเย็นส่ำไหนนะครับ
จั่งสิได้ข้าวมาเนาะ
แม่นจังสิได้เข้ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนใหญ่มาบางคนก็ได้ ดิบได้ดีนะครับอ่าบางคนก็ อ่าส่วนมากก็ได้ดิบได้ดีนะครับมีความตั้งใจนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งอยู่เบื้องหลังคือพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมานี่นะครับเขา นะครับ นี่คือเขานะครับพี่น้อง ที่เลี้ยงคนทั้งประเทศ
ครับ
นะครับเลี้ยง คนทั้งหลายนะครับ อ่าเลี้ยงโอ้ยหลายเขานี่นะครับ ส่วนมากเขานี่อ่า เดี๋ยวผมเสียไปสีขัดนะครับสันสีธรรมดามันสีม่งาม
ครับ
สีขัดนี่คือเอาให้คนที่รักกินนะครับส่งไปให้คนที่รัก คนที่เขาเคารพนับถือนะครับนี่คือเขาถุงกุล่านะครับ
ครับ
หอม อีกจักน้อยนะครับอ่าก็จะเป็นเมล็ดเข่านะครับ เป็นเข่าหอมมะลิทุ่งภูลาพี่น้องครับ นี่แหละ ไอ้คนรุ่นหลังเนี่ยให้ตระหนักไว้นะว่าหนึ่งบุญคุณของพ่อของแม่นะครับที่พาเฮ็ดเฮาสร้างมาเฮาได้เกิดมาเท่าซุมื้อนี้เฮาได้ดิบได้ดีเฮาได้เป็นนั่นเป็นนี่ก็ย้อนพ่อกับแม่ นะครับ ที่พาเฮ็ดมานะครับ
ครับผม
อ่าแตะก่อนบ่มีรถเกี่ยวพี่น้องครับ แบบนี้ล้วนๆผมไปนอนหน้ากับพ่อนะครับตีจังสี่นะครับอ่าพอเริ่มตีละสามทุ่มผมนอน นอนในสุ่มนะครับมันมีสุ่มอยู่ในหน้านะดังไฟนะครับ
อืม ครับ
อ่าผมจำได้นะครับตอนนั้นผมเกิด ตอนนั้นผมจำได้นะครับเพราะว่านี่ตีนะครับเข่าสามตันเอาขึ้นเบิ้งพอตีจากมือนะครับ
ครับ
เออ ตัวผมเองนี่ไอ้ปีมงปีใหม่นี่บ่เคยรู้หรอกครับตอนนั้นหูแต่ว่าปีใหม่แต่ว่าบ่เคยไปสนุกสนานบ่เคยมีเวลาไปส่วนนั้นอ่ามีแต่พอตีนะครับ
ครับ
ตีจนฮอดอ่าประมาณหกทุ่ม จะไปอาบน้ำอาบน้ำก็ลงมีบ่อมีสางตะกอนนี่ไห้หน้านะครับลำบากยากเข็นพี่น้องครับ อ่า อันคนเฮานี่ตระหนักถึงความกตัญญูกตเวทีนี่นะครับ อันนี้เป็นอย่างผมคือเจ็บไว้ นะครับ ผมนึกถึง คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ข้าผมเม็ดสั่งมาก อ่า สิ่งนี้นะครับ มันยึดติด ในความรู้สึกของผมนะครับบางครั้งหนึ่งนี่พ่อแม่พอพาผมเห็น
ครับ
ผมเห็นที่พอเห็นผมเห็นตัวอย่างที่ดีของพ่อนะครับ ที่สู่มาอ่าอดสู่มา อันนี้พี่น้องครับมันม้วนเขาซ้ำนี่เดี๋ยวพอเห็นมานะ
ครับ
อ่าเขานี่ย่างหน่อยนี่พันกว่ากว่าหมัดนะครับอันนี้แค่เจ็ดสิบกว่าหมัดนะครับพี่น้อง
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบหมัด แต่พอนี่ตีมาพันกว่าหมัดนะครับประมาณพันสองพันสามหมัดนะครับ
อืม เพราะสมัยก่อนบ่มีรถเกี่ยวเนาะบ่มีรถสีรถเกี่ยว
ถูกต้องครับบ่มีรถบ่มีรถเกี่ยวหรอกบ่มีรถสีต้องตีเอา
ต้องตีเอา ครับ
อ่ามาที่นี่แล้วตอนไหนนะครับ ต้นย่างนะครับตำบลหินลาดนี่อำเภอสุวรรณภูมินี่ต้นย่างหน้าหลายนะครับย่างหน้านี่คือต้นบนยางนี่บนต้นยางคือผักไต่นี่ครับต้นยางนาใหญ่ๆเออ
ครับ
ต้นยางนาดอกยางนาล้นนี่
ครับ
พวกผมนี่ยังไม่ได้ขึ้นบ้านนะครับพ่อแม่นี่ยังตีเขาอยู่
อืม ครับ
เออนะ เพราะว่ามันเป็นความลำบากของพ่อของแม่
ครับ
มากๆเลย ผมมีความรู้สึกสัมผัสได้
ครับ
ในตอนนี้ผมถึงอยากหวนกลับมาว่าอยากให้เห็นว่าไอ้ไอ้สิ่งนี้นะครับอ่า สิ่งนี้พ่อจับเขามาปุ๊บนึกถึงคุณบรรพบุรุษ
ครับ
ที่พาเห็นมานะครับพี่น้องก็ที่เฮาได้เข้ามากินนะครับแต่ซุมื้อนี่สบายนะครับ อ่าวันกับมือเดียว วันเดียวสองวันได้แค่นั้น
ครับ
อ่าแต่ก่อนนี่ก่อนสิเฮ็ดนี่ต้องตกกล้าว่านกล้าไปดำไปปักนะครับฝนก็ตกตามฤดูกาลแต่ซุมื้อนี่อ่าเฮ็ดนามื้อเดียวสองมื้อนะครับ
ครับ ครับ
นะเกี่ยวก็แค่มื้อเดียวใส่รถเกี่ยวบัดที่นี่ติว่าเป็นหยังมีขาวแดงเป็นหยังคือมีหญ้ามาแกมปนอยู่หน้าที่แปลกๆมาจากทางภาคกลางมานำรถเกี่ยวผมโทษรถเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อ่าเพราะว่ามาเกี่ยวแล้วปุ๊บแม่นบ่สีออกไปปุ๊บเกี่ยวออกไปมันก็เฮ็ดให้เมล็ดกล้าเกิดหญ้าขึ้น
ครับผม
เกิดข้าวแดงขึ้น
ครับ
ซับกันนะครับนี่คือรถเกี่ยววิถีเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับอ่าสันให้วิถีดั้งเดิมมันสิมันก็นะมันก็ตอบลำบากพี่น้องครับอืม
อันนี้ก็ ครับ
อันนี้ก็คือขอขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณของพ่อของแม่ของบรรพบุรุษของผมนะครับอ่าทุกคนล่ะอ่าอยู่ใน
ทุกหลังคาเรือนก็สิมีไม้ตีข้าว
นะครับแมน แมนมีไม้ตีเข่าแบบนี้นะครับ
ครับ
อ่านี่นี่ลักษณะที่ถูกต้องไม้ตีเข่านะครับเบิ่งพี่น้องครับทอกัน
ครับ
ไอ้นี่ว่าจำเป็นเฮาสิต้องเอาจังสี่
ครับ
นะเอาเชือกอื่นก็ได้พี่น้องครับ
อืม
นี่อ่าคือไม้ตีเข่า
ครับ
นะครับของอ่าชาวนาเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮานะครับ
ครับ
ถ่ายทอดให้พี่น้องเห็นว่าลักษณะของชาวนานี่มันเป็นจังได
ครับ
อ่าการเป็นมาไม้ตีเขามันเป็นจังไดพี่น้องครับนี่อ่านะครับ
ถ้าไม่เดินจูงมัน
นี่ ผมถึงเก็บไว้เท่าซุมื้อนี่นะเพราะหนึ่งนึกถึงความกตัญญูของพ่อนะครับที่ได้สร้างได้เฮ็ดได้เลี้ยงเฮามาจนเติบโตใหญ่ปานนี้นะครับอ่าพ่อกับแม่นะครับเฮ็ดเฮามาตอนนั้นเฮาบ่มีความอ่าเจริญนะครับในด้านรถเกี่ยว
ครับ ครับ
อ่าเฮาต้องเกี่ยวมือเกี่ยวมือเรามามัดจังซี่ล่ะครับพี่น้องครับ
ครับ
มามัดจังซี่นะครับ
เดินออกนามัน
เกี่ยวมือเรามามัดแบบนี้นะครับ
ครับ
บ่มีรถเกี่ยวนะครับช่วงนั้น
ครับ
บ่มีรถเกี่ยวลำบากพี่น้องครับลำบากอีหลี
ครับผม
นะครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มาถ่ายทอดความรู้นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเนาะอ่า วิถีชีวิตในการอ่าตีเขาเนาะการนวดเขานะสมัยก่อนใส่อุปกรณ์อย่างแน่ในการตีในการนวดครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ
เออ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ